เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ล่างสุดเลย
อ๋อ หลงคิดว่าไอ้ที่เดินมานี่คือนับรวมมะเนี่ย
อ๋อถ้าเกิดว่าถึงจุดนี้เขาจะมีแบบนี้ตลอดใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เรา
เนี่ยอ๋อ
อยู่ตรงนี้
อุ้ย นี่เราจะเดินไปนู่น
ใช่ ผ่านไปนู่น
ทีนี้เราก็จะมาถึงตรงนี้
ใช่
อ๋อ
นี่คือเส้นทางที่เราจะต้อง
อือฮะ
เดินผ่านมาให้ได้
ศึกษาธรรมชาติเจ้าเขาเทวดา
เพื่อไปชมความสวยงาม
พัฒนาขึ้นเพื่อ
ด้านบน
มันจะช่วยโน้มตัวขึ้นมา
ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
อันนี้จะเป็นข้อห้าม
เขาใช้เวลาเดินทางไงถ้าเราไม่ใช่สองชั่วโมง สามชั่วโมง เวลาเดินขึ้นเขาถ้าวิ่งทางราบวิ่งสี่ห้านาทีก็ถึงแล้ว ห้าหกนาที
จุดแรกสินะเนี่ย
เป็นไงบอย
ฮะ
ไหวไหม
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเรื่อย
เออ
อืม
ๆไปก่อนได้เดี๋ยวไม่ทัน
ปกติอ่ะ เราจะ
วิ่งขึ้นเนี่ย
เออขึ้นไปก่อนไปรอข้างบนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไหวตอนนี้ทั้งเบาหวานทั้งความดัน <laughs> ไปไหวไม่ได้
ไป อ้วนไป ให้บอยพักก่อนสลับกัน
ไป
ไปเดี๋ยวผมตามไป
สู้ๆ
เป็นช่วงๆไปทุกร้อยเมตร เดี๋ยวรอไอ้ น้องๆมันแป๊บ
อ๋อนี่มันมีเงาะป่าเลย
สี่ร้อยเมตร
อันนี้เหมือนมันเพิ่งทำป่าวะโมดเนี่ย
ดูหมาดูหมาเขานอนเรียงกันเลยอะ
มันมีที่พักข้างใน รอไง
ว่ามันเป็นเป็นนี่
เพื่อนร่วม เราหยุดรอมันก็หยุดรอนะ
นี่จะสี่ร้อยแปดเอง สี่ร้อยแปดเมตร
ไหนไม่ดูไหน
มันจะมีหลักหมุดอยู่ ที่เราที่พี่นั่งเมื่อกี้สี่ร้อย อันนี้เข้าช่วงที่ห้าร้อย ต้องไปเรื่อยๆเร่งแล้ว
คนที่สบายที่สุดน่าจะเป็นหน่อยแหละ
เออใช่
ถึงขนาดต้องใช้เชือกเลยครับช่วงนี้ โอ้
ไปต่อเชือก
ห้าร้อยเมตร
ลงถ้าเราเดินลายไหนวะ นี่ก็ได้วะ อ๋อเขาเผื่อเวลาคนเยอะใช่ไหมขึ้นลง โอเคไหวอยู่จิ๊บๆครับ
<laughs> อะไรนะ
เติมน้ำ
สบายเดินอย่างนี้สบาย
สบาย
เกือบตาย
เจ็บตาย <laughs> สบายโถ สามทหารเสือเนี่ยโอ้ตามติดติดเลย
เฮ้ยไม่มีว่ะมีแต่น้ำ
โอ้
กล้วยไหมกินเว้ย
เฮ้ยวิวมาเว้ย วิวมาเว้ยห้าร้อยเมตรอ๋อ นี่ห้าร้อยเมตรไปเร็ววะ
นั่งไหน ฮะ
เราพักกันตั้งนาน
เร็วอ่ะพี่
เริ่มเริ่มเห็นหมอกจางๆ
ไปพักบนแคร่ดีกว่า เนาะเห็นแคร่ไหม
ยังไม่รู้อะไรซะแล้ว
ทำท่าทำตาให้มันดูชันๆ
อืมหืม
นายทำได้ยังไงวะ
มันชันอยู่แล้ว
ทำหน้าให้มันชัดๆ
สู้
นี่ไม่กล้าขึ้นเลย
เดินดีๆนะว่าค่อยๆ
จับเชือกได้
ไอ้หนูมองเลยอ่ะหนูบอกเฮ้ยพี่บอย
นี่อะไรตาย
บอยมาอีกนิดเดียว
สุดยอดบอยสุดยอด
ใจนั่นสุดยอดบอย
อีกร้อยเมตรสุดท้าย
นิดเดียวเนี่ย ตรงนี้ถึงแล้ว
พ้นตรงนี้ไปก็ถึงแล้ว
พี่ลืมบอกให้เราโทรศัพท์ที่เต็นท์ให้หน่อย
เจ๋งเจ๋ง
เออ
ผมยังลืมพกยาวเลย
เอ้า
หัวใจคุณสุดยอดมาก
อีกนิดเดียวบอย
คุณขึ้นไปเห็นแล้วเนี่ย
บอยรออยู่หน้าแล้วบอย
คุณจะหายเหนื่อย
โอ้โห
ต้นไม้เนี่ยเป็นเนินขึ้นแล้วเห็นเนินแบบทางลาดแล้ว
ใครที่ท้อ เดินขึ้นมาแล้วท้อให้ดู พี่คนนี้ไว้เป็นตัวอย่างครับ
อ่าดูคนนี้ไว้ครับ
ครับผม
สารพัดโลกครับ แต่เขาก็ มีความพยายาม
นิดเดียวนิดเดียว
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือ ต้องหัวใจจริงๆนะ
ใจต้องมาก่อน
ใช่ เราจะขึ้นไปชมความสวยงามด้วยกัน
ช่วงที่พี่ขึ้นมาเนี่ยพี่ยังคิดดูว่าตายห้าทีบอยจะบอกว่าบอยผมไม่ไหวขนาดพี่ยัง
นิดเดียว เดี๋ยวก็ถึงทางลาบอะ
สู้ๆ
เห็ดอะไร
ถึงแล้วข้างบนนี่เอง
แต่ลงจะนี้หน่อยแต่ว่าจะลำบากนะเรา
จุดชมวิว ถึงนั่งนี้กันนะ
ไม่เห็นเลย
ต้องรีบดูเลย
ความสวยงามทางธรรมชาติ
ไม่เห็นไหวหมด ปิดปิดเปิดเปิดนะแม่
ใช่นะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติพุเตย จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ
ทางด้านนี้ จะเป็น อุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์นะครับทางนี้ ด้านโน้นจะเป็น ผืนป่าห้วยขาแข้ง ครับส่วนข้างหลังเรานี่จะเป็นอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ ผืนป่าห้วยขาแข้งคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆเนาะ
คุณเนาะ
คุ้นเหมือนเมื่อวานไปมาแล้วนี่อะไรนี่แหละ ครับ ห้วยขาแข้งอยู่ด้านนู้นครับ ด้านทิศตะวันตก ครับส่วน ด้านทางที่เรามาจะเป็นอุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์ ครับ ส่วนข้างหลังเรานี่จะเป็นอุทยานแห่งชาติพุเตย เป็นรอยต่อ สามผืนป่า
มันก็จะเปิดให้เห็นเป็นบางช่วงนะที่มันจะแทรกขึ้นมาตามร่องเขา
คุ้มครับคุ้ม
สวย
ครับพกพวกน้ำดื่มแล้วก็ ขนมหวานมาบ้างก็ดีนะครับเพราะว่าน้ำนี่ต้องจิบตลอดทาง ได้ด้วย
ก็อบไปต้มหมูกบแล้ว เราแป๊บจอดรออยู่นั่นแล้วไปต้มได้เลย
โอ้โหทางไปแค่นี้เหรอ ที่เราพักอยู่ตรงไหนนะตรงนั้นเหรอ หลังคาน้ำเงินน้ำเงินฟ้า
ใกล้ๆหลังคาเขียวๆนะจับติดกับหลังคาเขียว
อ๋อ
มีแก้วอยู่
ไม่ธรรมดาแล้วบอกให้นะที่เชียงใหม่อายอ่ะขึ้นเหนืออาย
ใช่
แค่นี้เราก็พอ จะมาอีกใช่ไหม
มาบอกเลย โอ้ซ้อนไม้สปอร์ตอะไรได้
ยังลมแรงยังดูจากผมดู ตรงใน เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ใน อยู่ในป่า มันอยู่ที่สูง ไม่ใช่ว่ามัน จุดจุดที่สูง จุดนี้มันจะดูก็ได้เนินเนินอย่างนี้ ที่เราเลยมาเพราะว่าจุดแรกมันเต็มก็เลยต้องมาตั้ง เต็ม พอพอมันมันไม่ตก โอ้เราก็นึกว่าเรา ดูดู นึกว่ามันหนาวขนาดควันออกปากนึกว่าควันออกปากแบบ โอ้ตรงนู้นเป็นเป็นเป็นทับเป็น ตรงนู้นเป็นแบบเป็นเป็นกำแพงเมฆอ่ะ ไม่ออกประตูสวรรค์เลย
สวัสดีครับ ภาพที่อยู่ด้านหลังของท่านก็คือยอดเขาเทวดานะครับ อยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม เมตร โดยประมาณนะครับ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือสภาพร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อขาเนี่ยแข็งแรงนะครับ สภาพของปอดและหัวใจนะครับ ถ้าพวกเราพร้อมพกใจมาด้วยนะครับ ถ้ามีใจรับรองเราจะได้รางวัลอย่างที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหลังนี้ครับ ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวคุยกับคุณปราโมทนะครับเอ่อเป็นผู้ที่เอ่อริเริ่มแล้วก็แนะนำให้พวกเรามีทริปนี้นะครับเชิญครับคุณปราโมท
ครับ อ่าผมก็ขอแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับสำหรับ อ่าคนที่มีโรคประจำตัว เช่น อ่าความดัน
อืม
โรคหัวใจ
อืม
นะครับ หรือเบาหวานอะไรประเภทนี้ก็คือว่า ก็ขอให้ประเมินตัวเองนิดนึงนะครับว่า ว่าไหวไหมเนื่องจากว่าทางค่อนข้างชันมากๆ
ใช่ใช่ใช่
ทางนี้ทางขึ้นบอกได้เลยว่าขึ้นอย่างเดียวดิ่งอย่างเดียวเลยครับ ประมาณน่าจะ
โอ้โห
สี่สิบห้าองศาได้นะ
ประมาณ ผมว่าเกินครับ
อืม
เกินเจ็ดสี่สิบห้าองศาครับ ยิ่ง สี่ร้อย เมตรสุดท้ายนี่คือต้องถึงกับไต่เชือกกันเลยทีเดียวเขาจะมีเชือกไว้ให้ค่อนข้างชันมากๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ การแต่งกาย สำหรับการแต่งกายนะครับ แนะนำเป็นเกงขายาวแต่ไม่ควรเป็นกางเกงยีน เนื่องจากว่าถ้าเป็นเกงยีนเนี่ยหนึ่งมันหนักกับสองมันจะเสียดสีที่ที่ขาเรานะครับ ก็คือจะ อาจจะรู้สึกได้รับบาดเจ็บนะครับก็คือเป็นกางเกงเดินป่าเบาๆ
อืม
จะดีกว่า แล้วก็ รองเท้า อ่า รองเท้าวิ่งนี่ไม่ไม่แนะนำครับรองเท้าผ้าใบควรจะเป็นรองเท้าที่ใช้สำหรับวิ่งอ่าประเภทเดินป่า
มีดอกยางลึกๆนะ
อ่าใช่ครับ อันนั้นจะเหมาะเหมาะกว่านะครับเพราะทางมันค่อนข้างชันแล้วก็ลื่น
บรรยากาศข้างหลังเป็นไงบ้างครับอื
สวยงามครับ แล้วก็ตอนนี้ลมแรงมากดูจากผมก็รู้ครับ ผมนี่ปลิว สยายเลยครับ
วิวสลวยสวยงาม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราชมบรรยากาศเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โห จะได้จะได้ หน้าเป็ดอีกแล้ว
ใช่
โอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเด้อ
ขอดูเฉยๆแล้วกันไม่เล่นแล้ว สามสองหนึ่งเฮ้ ไปบายบาย
เดี๋ยวมาใหม่ครับยอดเขาเทวดา มันชื้นมาก อากาศเย็นแล้วก็ชื้น ทำให้พวกมอสเฟิร์น ขึ้นเต็ม
เราขึ้นมันก็ขึ้น เราลงมันก็ลง สุดยอดจริงๆเลย แล้วก็กัดกันอย่างกับหมานะไปด้วยกันเนี่ย <laughs> ไปด้วยกันมาด้วยกัน กัดกันเหมือนหมาเลยนะพวกมึงเนี่ย ตัวที่รักอันเพื่อนตัวอะไร ไปแล้วตัวที่รักอัน